สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดียามแลงๆเด้อ คำแสงบ้านนาพี่น้อง พาน้องรัฐมาซื้อของกินพี่น้องอยู่ริมทาง หลักสองนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
เอาไข่นำอีกหน่วยเท่าไหร่ น่าจะเจ็ดแปดพันแหละ
ไม่หลับประมาณแปดพัน
มาซื้อของกินพี่น้องไปกินข้าวอยู่ซื้อไปกินอยู่ห้องเนาะ เออของกินหลายแฮงอีหลีพี่น้อง ฮะ ยังเกาะ
หาหานเข้ามาบ่ได้หลายปกติก็สี่ห้าห้า ประมาณ
ก็สี่หาร ซื้อไปกินอยู่ห้องพี่น้อง เดี๋ยวไป
เอาสิตำบักหุ่งเองเลย
ตามมันไปตามเอาเอง เออ
ตำเองแซ่บ
น้องรัฐสิไปตามเองพี่น้องบ่ยอมซื้ออีก
เขามีเครื่องตำเด้
ตำบักกล้วยข้อยกินนำเด้อ ครบบ่
หก หกสิบสี่แต่ว่าเราทอนมาสามสิบห้าก็ยา
เอ้า
เราต้องทอนหกสิบสามสิบหก ไป
เจ๊รถเด้
เอา จับคนขับคนขับ
เอ้า
ไปทุกคน
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิ พากันกลับไปอันนั้น มื้อนี้สิมาแจ้งข่าวพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวพี่น้องออกเดินทาง คำแสงน้องรัฐ เริ่ม เริ่มอีกแล้วพี่น้อง เริ่มออกกะเริ่มออก สู่การเดินทาง
โอ้โอ้ตำเพิ่น โอ้โดนตายแล้วพี่น้อง บอกก็บ่ค่อยได้ยินดอก
ได้อยู่ ได้ยาวๆ
ไปเลย
อันนี้นี่ บ่แม่นอีหยังดอกพี่น้องนี่เขาขายเลขเด้อ โอ้แม่หนึ่งเป็นห้าหกผัวผู้เดียว นี่นี่นี่สี่ผัว
เอาเขาทำไรสาขาเดียว
หลายสาขา
เต็ม
โอ
พอที่พบแล้วมันขายได้
้
ตาย
มื้อนี้มื้อหวยออกพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ซื้อหวย
คำแสงสื่อคำแสงสื่ออยู่น้องรัฐบ่ต้องซื้อเด้อ
ซื้อหวย อ้าวทุกคน
ถ้าคอยซื้อน้องรัฐซื้อแล้วจักเป็นได้โหลด
เอา
บ่ได้เข้ากันจังดี ไปไผไปมันโหลดแต่ละเทื่อคือกันเห็นบ่คำแสงซื้อซื้อเราบ่อยากให้ซื้อนำ
เอา
ซื้อนำกันแล้วมันบ่ถือไปไผไปมัน ในโทรศัพท์ก็บ่ต้องซื้อ ไปพี่น้อง
แม่แบบเนี้ย
กลับห้องเฮา เดี๋ยวไป เฮ็ดกินเฮ็ดยากก่อนซื้อเอาบ่ครบซ้ำพี่น้องเฮ็ดกินเองเนาะ นี่ ปิ้งก้นปิ้งตูดไก่ก้นไก่กับ หมูพี่น้องหมูสามชั้นหมูติดมัน
ก็จะเป็นคนฝากว่ามาหง
หิวข้าวเด้
เหรอ
หิวข้าวพี่น้องตื่นมา
จะเป็นคนฝากมาหงเด้อ
พักโลดแหละ
เอา
อันนี้เราก็ ป๊าดโธ่เครื่องเรามื้อนี้พี่น้อง
อันนี้มุกแกะมาที่บ้านบาวซุก
มะนาว
แม่
มีหน่อไม้มีตับไก่ มีหมก แล้วก็มียอดอิหยังอัน
ไหน
ยอดอิหยัง
ผักกันจอง
ผักกาดจอง อุ่นซื่อๆดอกพี่น้องเพราะว่าเรา เอาไว้ในตู้วันนี้ซื้อโตอันนั้น
ผักกันจอง
ก็พากันมาอุ่น มาฮอดห้องหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำมะรุ้ง ที่จริงหมากอันนี้เราก็มีพี่น้องหมากแตงแตงน้อยเนาะ นี่เด้
กินกับอ้ำแตงเนาะ
น้องรัฐว่า เอาตำบักหุ่งซะบ่ตำดอกหมากแตงเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอ้าตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง
ตามแต่ก็ซะ
ที่จริงเขาว่าตำบักแตงคักเดะ
ตั้ม
เอ้าตำบักหุ่งก็บักหุ่งซะ
ตั้มหมกเตะเอ้าไปล้างมาซะ
ตกลงบักหุ่งหรือบักแตง
จะยางมาแต้งก็บ้ามาแต้งเห็นอะไรจ้ะ
เอ้า จะยำบักหุ่งก็บักหุ่ง
มันห้ามสิตามมาหงเพราะว่าตามมาแตง
ก็ข้อยอยากมักแตง
มันห้ามสิตามมาแตงก็เพราะว่าตามมาหง
ก็ข้อยอยากมักแตงแต่ว่าเจ้าว่าตำบักหุ่งก็บักหุ่งซะ
ก็ตามมาแตง ตามเองมา
เถียงกันอยู่นี่แหละพี่น้องบ่ได้กินดอกมื้อนี้ ดีๆอยู่ห้องพี่น้อง กะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปไสพี่น้องเนาะอยู่ปากเซเฮานี่แหละ อยู่ปากเซเฮาเนาะ ก็สิเริ่มออกมื้ออื่นแหละพี่น้องก็คือคำแสงได้แจ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะคำแสงว่า สิออกทริปทัวร์เด้อสี่แขวงภาคใต้ กับบ่าวสุก
แล้วก็แพ้อีก
บ่ฮู้ แต่ว่าสิเริ่มออกมื้ออื่น กับบ่าวสุกเนาะ ก็คือคำแสงวางแผนไว้ว่าสิออกไป อัตตปือก่อน สอง
สองมือว่าจะเปิด
แขวงที่สองก็ไปเซกอง แขวงที่สามก็ไป สาละวัน
สารวัน
แขวงที่สี่ก็กลับมา
แขวงที่สี่ จำปาสัก
จำปาสักเฮาเนาะพี่น้องเนาะจำปาสักเฮาก็ ตอนกลับมาว่าซั่นซะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่จำปาสักแล้วเดะ
พอดีถือกับงานเลย
กลับมาก็พอดีให้มันถูกกับบุญช่วงเรือพี่น้อง
ตำแตงตำมัก
วันที่สิบหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ตำแตงตำมะฮง
กลับมามันทันสิบห้าสิบหกว่าซั่นซะ ทันน่าจะทันอยู่ดอกเพราะว่า
ตำมะฮง
ตามวางแผนไว้ก็ไล่แขวงละสองวัน อย่างต่ำก็แขวงละสามซะแขวงใดที่มีน่าสนใจก็เอาสามมื้อ แขวงใดที่บ่ค่อยมีน่าสนใจก็เอาสองมื้อเนาะพี่น้อง ก็พอดีซะว่าซั่นซะมื้อนี้ก็วันที่แปด ออกวันที่ มื้อนี้วันที่เจ็ดเนาะ เริ่มวันที่แปดเนาะ
สี่หน่วยพอบ่
แปดแปดเก้า แปดเก้าจำแปดเก้าอัตตปือ แปดเก้าอัตตปือแล้วก็ สิบสิบเอ็ดเซกองสิบสิบเอ็ดสิบสองเซกอง เซกองอาจจะมีบ่อนให้เบิ่งหลายอยู่พี่น้อง แล้วก็สิบสามสิบสี่สาละวัน สิบห้ากลับหรือว่าสิบสามสิบสี่สิบห้าอยู่สาละวันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง อย่าลืมผู้ใดสนใจพี่น้อง ซ่าซองอาเนาะพี่น้องเนาะกินแล้ว กินลดน้ำหนัก
แล้วกินได้กี่สู้
กินลดหน้าท้อง กินลดหน้าท้องลดน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องคำแสงก็เป็นตัวแทน จำหน่ายคำแสงน้องรัฐก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ อยากสนับสนุนก็ติดต่อมาหาคำแสงกับน้องรัฐก็ได้ เพื่อว่าสนับสนุนคำแสงเนาะคำแสงก็เป็นตัวแทนให้อลิตา
อยู่ไทยมีฝากนะจ๊ะ
มีเปอร์เซ็นต์กินน้อยนึงพี่น้องพอได้ มีตืมกันจักหน่อย ฝากได้เบิดเนาะพี่น้อง บ่ว่าไทยอเมริกา เอาข้อมูลแล้วก็ฝากให้
บ่มีกระเทียมเลยนี่เฮ้ย นี่เลย
ลุยพี่น้อง
ข้าวเด้อบัดนี้ อืม ตอนใหญ่ๆเลย
เฮ็ดดูนะเนี่ย หมอแดง อุ่นอุ่น เขาเอิ้นว่าหุง
ข้าว เออ
หนึ่งหนึ่งเนาะ
ถ้าบ่มีหมออันนั้นเด้หมอทอดอันนั้นเด้
หนึ่งเนาะอันนี้เนาะเอิ้นเนาะ
หอมหมกบาวสุก
หมกปลาซิวแต่พุ่นบ่
อืม
ป้าขอเราว่าหมกอีช่าง หมกปลาซิวบ่าวสุกตั้งแต่มาแต่ตังลาง อ่ามาแต่สารวันแล้วก็ไปตังลาง
น้ำนัวเอาดะ จะไปแหลกเนาะ
กินยามใดก็คักนะปลา หมกปลา มันบ่มันหอมกลิ่นแบบกลิ่นพงๆจักหน่อยนะ
กินอันนั้นกินปลาอันกินใบตอง จะใส่ปลาแหลกห้าใบนะจ๊ะ
บุญสูงเหือเด้อพี่น้องปีนี้ใครอยากมา มาเด้อ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องบุญสูงเหือปากเซ คำแสงบ่อันนั้นปานใดดอก บ่อยากไปดอกขี้ขลาด
เอ้า คนมันหลาย
มันคนหลายแล้วก็ มันแออัดเนาะ
แม่น
บ่อนจอดรถจอดลางบ่อนย่างบ่อนลิ้นบ่อนนั้นมันแออัดน่าอากาศน่าจะร้อนแบบร้อนจัดเลยแหละคนมันหลาย เพราะว่าคิดเห็นแต่ละปีหั้นนะ
เอาไปเนาะปีกายนี่เอาร้านมาเด้ทุกคน จนว่า คนเป็นลมหันหลายได้ ก็มีแพทย์มีหมอแบบ อันนี้ อะไรโอ้เปื่อยโหดแล้วพากันจังเลย ผักกั้นจอง ชิมเบอร์ก่อนห่วย
ตำเลย มาแต่สิ น่าจะบ่พอปลาแดกเฮา
อืม
โอ้โหในจักหน่อยพี่น้องของเฮา
ของมันแคบได้ของมันก็หลาย
ขี้มูกแห้งไหล
เป็นขอป้าไปกินก็ตามมาฮงเด้อ
มาตามมาเดียวแสบเลยวะ
จะปรุงบ่
อืม
เอาบ่แม่นข่อย
อืม
อืม
แสบเลย พอแล้วนี่บ่เฮ็ดยังไรนะ
พอแล้ว อ้าว
นี่เราก็บ่อยากเฮ็ดหรอกคันเฮ็ดแล้วแสบโลด
อ่าพี่น้อง จวดจ้า
ตำมักแตง น้องรัฐอยาก น้องรัฐมักตำมักหุ่ง คำแสงมักตำมักแตง
หมักบ่คือกัน อ่า
ใส่อัน
ข้าวเด้
นี่เลย ไข่ ไข่ลูก
ให้ลูก
โอ้เนาะ โอ้
อืม
คำซีบันที่
มันหอนหรือเปล่ายัง บ่ทันหอนทุกคน มาเลยกินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ฮอดยามกินแล้วบาดนี้ ก็ขยับกล่องน้อยหนึ่งพี่น้อง
อืม อืม
ได้โทรศัพท์จ้ะ
ดูดิ เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาพ่อพ่อ
อ่ะ
อย่าง
โทรลิตา โทรนักก้อย
ตื่นแล้วบ่
เพื่อนนี่แหละ แต่ว่าต้องลุก ที่มันออกมาอันนี้ มาพี่น้องกินข้าว
เอาหมกแล้วก็
เดี๋ยวให้น้องรัฐเอิญอลิตากับอากอยเนาะ ว่ากินบ่อยากบ่
โอเค
เอิ้นคำสีนำ มักปิ้งหมูพี่น้องหมูสามชั้นหมูติดมันแล้วก็ตำเนาะ
มกไปอ้ามกกัน
ข้าวเหนียว
ไป นี่
โทษว่า
เอาจะกระกดโทษแล้วเป็นไรเหรอ บ่เฮ็ดนี่บ่เห็นบ่ ไป มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อ มาทางนี้มันจังบ่บางเออ
ชีวิต ห้องเช่า ห้องแถวห้องเช่าซี้แหละ ซื้อข้าวมากินบางคนก็นึ่งข้าวแล้วก็ซื้อของกินมาเฮ็ดกินอยู่ห้อง บางมื้อก็ออกไปกินอยู่นอก ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้อง
ฮัลโหลตื่นหรือบ่ กินข้าวมา หมกถั่วเอ้ยตำแป้ง
ตำปิ้งตำปิ้งเพิ่งได้บ่กินบ่ตื่นแล้วบ่ อืม บ่กินบ่มาเด้อ
มาลงมาลง สงสัยนะคะดู ฮัลโหลทุกคน
บวงจะตักยัง อืม มันต้องสดตำนะ
บาวซุกเพิ่นอาจจะบ่มีหมู่ไปนำติบ่ แต่ว่า อันเราสิไปสาละวันมีคนสิไปนำ เขาบอกว่าถ้าไปฮอดพุ่นนั่นโทรใส่ในเด้อสิไปลาดว่าซั่น
อิ่มแล้ว บูคือกันเขาว่าถ้าเบิ่งทำถึงมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่ามื้อ
อืม
หนูพัก ในใจอยากไปหลายๆคนมันจั่งม่วนพี่น้อง
เนาะไปคือบางงานเนาะค่ะกะลิ
อืม ไปคืออั่นเอาไปเซพระเซบังไลหั้นนะ แบบว่ามันแบบ มันหลายคนแล้วมันคัก มันแบบ ขี่รถไล่หลังกันแบบบึ้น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 แล้วก็แบบ
เนาะ
บ่ได้ต้มบ่ได้นองแล้วก็จอด เอากันช่อยกันหั้นน่ะคัก
มันจะบ่เมื่อย
อืม เมื่อยก็บ่เมื่อยก็ม่วน ถึงเมื่อยก็ม่วน ถ่ายคลิปก็แบบม่วน มันน่าเบิ่งมันหลายคน ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิมีไผร่วมทริปแหน่
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แบบ แต่บางหม้อข้างนี่นะที่กินบ่ได้อะ ได้หมด ได้หมดเติบเลย
รวมๆแล้วก็อาหารบ้านเฮาอาหารอีสานเฮาเนี่ยบ้านเฮานี่แหละ บ้านๆเฮาลาวๆเฮาเนาะ กิน กินแล้วก็ คิดฮอดบ้านแหล้วคันผู้ใดจากบ้านไป เมนูแบบ บ้านๆเฮาเด้พวกปิ้งพวกตำ
ฝากทุกคนปิดอันกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเฮาหน่อยเด้อ ว่าเฮาสิออกทริปจักคนไปไสแหน่ แต่ว่าไปพุ่นก็สิมีคนต้อนรับมาเปียก็สิมีคนต้อนรับอยู่ ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาติดตามพวกเฮานำแหน่เด้อทุกคนพบกันคลิปหน้า อี พี หน้าบ๊ายบายสบายดี